ท่านพูดง่ายแต่เข้าใจยาก ไอ้เด็กทั้งสองคนเป็นสายเลือดของศัตรู เขาให้โอกาสท่านอีกหนึ่งครั้ง ดูหน้ามันให้ชัดๆแล้วตัดสินใจใหม่ ว่าจะไว้ชีวิตมันหรือฆ่ามันทิ้ง
เจ้าหนูทั้งสอง เงยหน้ามาสิ
เจ้าค่ะ
มองหน้า ไอ้หนู คนนี้
บางปอ ไอ้อาทิราชปลาลูกคนปลาลูกคนโอ้โห
บางโป
เด็กมันอิจฉาก็อย่างนี้แหละ
เจ้าเป็นอะไรเนี่ย
พ่อต้องฆ่ามันพ่อต้องมีหนูคนเดียวพ่อต้องรักหนูคนเดียวนะ
พ่อรักลูกคนเดียวแต่พ่อขอเวลา3
ปลาลูกก่อน
นาที ขอคุยก่อนเสด็จพ่อดูหลานด้วย
เดี๋ยวพ่อดูเอง แป๊บเดียวให้พ่อเขาคุยแป๊บเดียว อย่าร้องลูก
มองเจ้าหนู คนนี้
เอาแล้วลูกมาแล้ว
เอา เสด็จพ่อไม่ดูหลานแล้ว
ดูอยู่นี่ไง
บางโป
โอ้โหตายแล้ว
ลูกพ่อฟังพ่อก่อน
พ่อ
ถ้าหากพ่อไม่เจรจามันจะไม่รู้เรื่องพ่อขอเวลา3 นาที ฮะ ขอเวลา3 นาที
เอาไปลูก
มาด้านมาด้าน
นะพ่อรักลูกคนเดียว
หอมลูกเลยหอมเลยลูกชื่นใจ
หอมลูกแล้วหอมพ่อด้วย
ไม่เอาไม่เอาลูก
เสด็จพ่อดูหลานด้วยนะ
เด็กมันอิจฉาพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพ่อดูเองพ่อเขารักเจ้าคนเดียวรู้ไหมมันเรื่องของสงครามแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ได้เลยได้เลย
ตามสบายลูก
เป็นลูกเต้า เล่าใคร จงบอกมา
เอาอีกแล้ว
เรารู้ โอ้ ไอเด็ก
เอาเฮีย
อะไรนะ เอาเสด็จพ่อขออภัยพี่ค่ะขีบทะเลก็เหรอ
พ่อเองลูกโอ้โหไอเด็กเฮียไปทำไม ไปอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆ
ไอชิบหาย
ให้เจียวจ้าวไปหมดสนจริงๆเลยลูกไอ้เหี้ย
ไปอะไร
เอ้ามึงด่าใครเนี่ย
ขอโทษจ้ะ
โมโหแทนโมโหแทน
อยู่ไปเลยไปเลยหนาเนี่ย
ไม่ได้ต้องมากู
นี่สายเลือด ของลานา เห็นแล้วก็น่า เอ็นดู
ตัดสินใจให้ดี
ใจเย็นก่อนนะโชรส
เจ้าชื่ออะไรนะ
ให้ความอุปการะ พวกหนู หน่อยนั้นพี่น้อง
เรียกพี่นก
ทำแบบนี้ได้เหรอ
ร้องเรียกพี่ขนาดนี้
เรียกพี่ซะด้วย ตายแล้วได้ตังค์ด้วย
เอาไป500
เรียกพี่เอาไป500
ไม่ต้องอะไรเลย
เสด็จพ่อ
จับหลานที่พระองค์
ให้จับหลานเลย
ลูกเจ้ากวนส้นตีนมากลูกไอ้เด็ก
ไม่หยุด
ไม่ได้ดูเฉย เดี๋ยวเขาให้เองอ่ะ
สกล้าเรียกพี่นะจะแก่กับพ่อมึงอีกเรียกพี่
ไม่อยากจะพรากดับเป็นผีโปรดช่วยปราณีพี่น้อง
เอาไป500
เฮ้ยไปทำไม
โอ้โหต่อไป
ทำไมไม่ดูลูก
หนู
ฟาดหัวมันเลยลูก
อยู่เฉยๆนะ
อย่าไปเลี้ยงหนู เป็นอะไรนักหนา
เอ่ยด้วยความรัก เคารพ ไม่อยากประสบ อดสู้ จงเมตตา หนูด้วย ได้โปรดจงช่วยอุ้มชู
ข้าไม่เห็นด้วย
เจ้าสง่างามมาก
เอาลูกเขาไปเลี้ยง ก็เหมือน
พี่ชายพ่อไม่รักหนูพ่อก็รักคนอื่นเขาไม่รักหนูแล้วช่วยหนูด้วยนะพี่ชายนะ ว่าไงครับ
มึงอยู่เฉยๆลำพังกูร้องคนเดียวเขาฟังจะไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว นะตอนคนเสียงดีๆร้องทำไมมึงไม่ขัด ไป ไปไอเด็กเหี้ยไป เตะหน้ามากเลย
ไปดิ
ขอทีได้ไหมอาจารย์
เด็ก สอง ดูอยู่เนี่ย
เอาลูกเขามาเลี้ยงก็เหมือนเอาเมียง ไปอม ปัดเดียวจะถูก ทับถม ยอมให้ มันขม มันขู่ เหมือนบ่องู งมงาย สักวัน ต้องตาย เพราะงู
เด็กสองคนนี้ ไม่ต่างกับผ้าขาวเพราะฉะนั้นแล้ว ข้าขอ เจ้ากลับไปซะ
อธิราชท่านฟังคำข้าไว้ให้ดี ทหารข้าล้มตายเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ท่านกลับจะไว้ชีวิตสายเลือดศัตรูได้ ข้าจะไป แต่ท่านเตรียมตัวรับศึกสงครามไม่ได้เลย
พี่ชาย
เฮ้ย
ไม่ต้องเอามันเลี้ยงเลยนะไม่ต้องเอามันมาเลี้ยง
เจ้าชื่ออะไร
พระเองในนามว่าทีคาวุ
เลยนะไม่ต้องเอามาเลี้ยง โอ๊ย
โอ้ย
ดูแลราชบุตรพระองค์
ทีคาวุ
พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าล่ะ
ผมฉันอรัญญาเพคะ
เจ้าทั้งสอง
พระเจ้าค่ะ
ข้าอาธิราช จะรับเจ้าทั้งสอง เป็นสายเลือดของ
สมน้ำหน้าไอ้เด็กเฮีย
ทุกคน
มึงนี่
กลับสู่แผ่นดิน
ขอบพระทัยมาก
ไปอยู่กับพ่อ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
โอ้
มาอยู่เฉยๆพระองค์ก็ไม่ดูหลานเลย
หนูล่ะ
โอ้โหกวนส้นตีนมากเลยทำตัวดีๆพ่อจะได้กลับมารักเจ้าเข้าใจไหม
โอ้คนหนึ่งไม่ยุ่ง
ไอ้โถ่ ไอ้หมา